วันนี้เราก็จะมาติดไฟ LED spotlight กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ขอติดตามรับชมกันได้เลยครับ เป็นการทดสอบอุปกรณ์นะครับ สั่ง spotlight มานะครับ นี่ยังไม่ได้แกะนะครับ เผื่อว่าสินค้าจะมีปัญหาหรืออย่างไรนะครับ ก็เลยต้องบันทึกวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ กล่องก็บูบูเบี้ยวๆมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเสียหายหรือเปล่านะ โอเค ชิ้นเลนก็โอเค เดี๋ยวลองมาต่อไฟดูนะครับ ข้างในก็จะมี ขาแล้วก็น็อต อันนี้คือชิ้นแรกนะ โอเค ติดทั้ง 4 หลอดนะครับ ชัดเจน แสงก็พุ่งนะครับ ไม่ได้กระจาย สินค้าก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ในกล้อง น่าจะเกิดการกระแทก อันนี้ก็จะมีรอย1รอย2รอย3ก็ <laughs> รอยก็เยอะพอสมควรอยู่นะ มาดูหลอดที่2กัน กล่องนี้สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะ ตัวนี้ถือว่าสวยเลย อันนี้ก็โอเคติดทั้ง4ดวง แล้วก็ในกล่องก็จะมีผมสั่งมาอีกนะ มันจะมีสวิตช์ พอดีสวิตช์ของฟอร์ซ่าผมมันเสียนะ คือสวิตช์ตัวนี้นะมันกดไม่ได้ มันน่าจะเสียละ ลองเอาโซแนกฉีดก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนสวิตช์กัน ก็จะเป็นชุดนี้ กดปิด กดดับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายสำหรับสวิตช์ไฟกันนะครับ ลักษณะการต่อสวิตช์นะครับ ไฟบวกก็เข้าสายสีน้ำตาลนะครับ ไฟลบก็เข้าสายสีน้ำเงิน แล้วก็จากน้ำเงินก็ต่อลบเข้าหลอดไฟเลย แล้วก็เส้นดำออกจากสวิตช์นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ เข้าหลอดไฟ ก็ขาเข้านะครับ จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำเงิน น้ำตาลคือบวก น้ำเงินคือลบ ขาออกที่ออกจาก สวิตช์เข้าหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน สีดำคือไฟบวกนะครับ สีน้ำเงินคือไฟลบ นี่เลย ไฟบวกเข้าสีน้ำตาล แล้วก็ลบก็จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีดำนี่คือไฟบวกออกจากสวิตช์เข้าสีแดง เนี่ยลองกดเปิดดูนะครับ ก็จะมีไฟสถานะสีฟ้าที่สวิตช์ โอเคครับวันนี้ก็คือตัดสายสวิตช์นะครับออกจากสวิตช์เส้นเดิมเลย ซึ่งสีมันก็จะเหมือนเดิมนะครับน้ำตาลน้ำเงินดำ สวิตช์ของตัวนี้นะที่มันกดไม่ติด ก็มาต่อเข้าสวิตช์ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นตามสีเลยน้ำตาลน้ำเงินดำ เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ spotlight ก็ติดเหมือนเดิมนะครับสีเหลือง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหลอด spotlight กันนะครับ ตัดสินใจนะครับถอด spotlight ชุดเดิมบอกนะครับที่มันจะเป็น3ดวง เพราะว่าตัวนี้มันทำให้เนี่ย เห็นไหมครับมันลอก มันทำให้บังโคลนผมเป็นรอยเวลาโช้คมันยุบนะครับ เนี่ยเป็นรอยหมดเลย อันนี้ก็ไม่รู้เป็นรอยอะไรนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยแต่ก่อนมันติดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาโช้คมันยุบเข้าไปก็ จะมีปัญหาเวลาเลี้ยวนะครับกับเวลาตกหลุม ทำให้รถเป็นรอยหมดเลยผมก็เลยตัดสินใจติดเฉพาะตัวนี้นะครับคู่หนึ่งเดี๋ยวถ้ามีตังค์อีกก็จะซื้อมินิโปรเจคเตอร์นะครับตัวเล็กมาติดอีกคู่หนึ่ง ที่จะเป็นแบบ2สีนะครับ โอเคครับก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟสปอตไลท์ที่เพิ่งสั่งมาใหม่ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมาปรับระยะกันใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมองไม่ค่อยชัดว่ามันสูงหรือมันต่ำ โอเคครับก็ได้เวลามาลองตั้งความสูงความต่ำของสปอตไลท์ LED นะครับ ฟ้ามืดพอดีละ ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะต่ำไปนะครับเดี๋ยวมาปรับให้มันพอดี ตอนนี้ก็ลองปรับระยะความสูงต่ำของไฟสปอตไลท์ LED ดูแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาเปิดดูกัน ตอนนี้มันขึ้นขาตั้งคู่อยู่ล้อหลังลอยนะครับ เดี๋ยวลองเอารถไปวิ่งดู โอเคครับก็ได้ตั้งระยะระดับไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือไม่เปิดไฟนะครับ มาเรามาลองเปิดไฟกัน ระยะก็จะประมาณนี้นะครับ พอๆกับไฟต่ำพอดี เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงสีขาวนะครับ นะมันก็จะขึ้นไปบนต้นไม้ เดี๋ยวมาลองขี่ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไฟสปอตไลท์ LED สีเหลือง เดี๋ยวผมจะถือกล้องระยะนี้นะแล้วก็ลองปิดไฟดู ตอนนี้คือปิดไฟนะครับแล้วก็ถือกล้องในระยะเดิม มันก็ทำให้ทัศนวิสัยดีขึ้นมาครับแต่ไฟตัวนี้เส้น cut off มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ มันก็ฟุ้งๆหน่อยแต่ว่ามันก็ พุ่งเป็นลำอยู่ แต่มัน cut off ตัดแสงมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับมันอาจจะกระจายไปรบกวน คนที่ขี่สวนมา แต่ซึ่งจริงๆถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่เปิดไฟอยู่แล้วแหละ ก็ขอจบคลิปการรีวิวไฟสปอตไลท์ LED นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ